ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆน่ารักที่น่ารักทุกคนนะคะ
สวัสดีผู้ปกครองนะคะ แล้วก็เด็กๆทุกคนเลยค่ะ
ค่ะ ในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูทิพย์กับคุณครูมายนะคะ ก็จะมาสอนในหน่วยของการเรียนรู้นะคะ เรื่องผักและผลไม้นะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของผักและผลไม้ค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในเนื้อหากันนะคะ วันนี้คุณครูทิพย์และคุณครูมายนะคะ มีนิทานสนุกๆนะคะ ให้เด็กๆได้ฟังกันค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปรับฟังกันเลยนะคะ
ข้าวสวยข้าวต้ม กินผักผลไม้ขับถ่ายดี เรื่อง พี่สแตม ภาพ ลาลานาเอ็ม ข้าวต้มกินแต่ของโปรด ของมีประโยชน์ส่ายหน้าบายบาย แถมยังไม่ค่อยดื่มน้ำ เททิ้งประจำ เสียดายเสียดาย ตอนเช้าตื่นช้าทุกวัน นั่งอึไม่ทัน กลัวไปเรียนสาย เข้าห้องน้ำได้เดี๋ยวเดียว รีบเร่งจริงเชียวจนไม่ขับถ่าย พักเที่ยงดื่มน้ำอัดลมและกินขนมของหวานหลากหลาย กินจนตัวแน่นพุงป่อง เริ่มจะปวดท้องอึดอัดร่างกาย จะไปห้องน้ำสักหน่อย แต่เพื่อนก็คอยชวนเล่นจนบ่าย หมดเวลาพักกลางวัน ไปอึไม่ทัน อั้นไว้อั้นไว้ เลิกเรียนข้าวต้มปวดท้อง ขับถ่ายไม่คล่อง อึแข็งมากมาย นั่งเบ่งนานจนเจ็บก้น ลำบากลำบนยังอึไม่ได้ ข้าวต้มน่าเป็นห่วงเชียว ดูแล้วซีดเซียวเหมือนไม่สบาย คุณครูอาสาจะช่วย ถ้าหนูเจ็บป่วยก็บอกครูได้ ข้าวต้มค่อยๆยอมรับ อึไม่ออกครับ ก้มหน้าเอียงอาย ครูจึงช่วยบอกวิธี ให้ทำตามนี้ท้องผูกเดี๋ยวหาย เริ่มจากต้องเปลี่ยนขนม ลูกกวาดลูกอมเป็นผลไม้ กินผักประจำทุกวัน กากใยในนั้นจะช่วยขับถ่าย ดื่มน้ำเปล่าให้บ่อยๆ น้ำหวานดื่มน้อยไม่ต้องเสียดาย เลิกดื่มพวกน้ำอัดลม เปลี่ยนมาดื่มนมดีต่อร่างกาย ขับถ่ายให้เป็นเวลา ตอนเช้าดีกว่า นั่งอึสบาย แต่ถ้ายังอึไม่ออก ไม่เป็นไรหรอก เวลาอื่นได้ ถ้าทำตามที่ครูบอก ยังอึไม่ออกท้องผูกไม่หาย ควรรีบไปโรงพยาบาล อย่าทิ้งไว้นาน เดี๋ยวเป็นโรคร้าย ทุกคนถ้าทำตามนี้ ร่างกายจะดี ขับถ่ายง่ายดาย ท้องโล่งก็มีความสุข ได้เล่นสนุก สบายสบาย
ค่ะ เป็นไงคะเด็กๆ นิทานของคุณครูทิพย์คุณครูมายเป็นไงคะ เด็กๆฟังแล้วสนุกไหมคะ แล้วในนิทานนะคะ พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของอะไรคะ เกี่ยวกับเรื่องของการกินผักและผลไม้ใช่ไหมคะ ค่ะ ในนิทานมีตัวละครอะไรเอ่ย มีใครบ้างคะในนิทาน อ๋อ มีข้าวต้ม ข้าวสวยใช่ไหมคะ แล้วก็มีคุณครูใช่ไหมคะ ค่ะ เป็นไงคะ น้องข้าวต้ม น้องข้าวต้มชอบกินแต่อาหารที่ตัวเองชอบใช่ไหมคะ เป็นอาหารที่ไม่มีประโยชน์เลยนะคะ เช่นลูกอม ลูกกวาดใช่ไหมคะ น้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบ เป็นไงคะ มีประโยชน์ไหมคะ ไม่มีเลยใช่ไหมคะ แล้วเป็นไงคะน้องข้าวต้ม น้องข้าวต้มก็ท้องผูกใช่ไหมคะ แล้วใครมาช่วยน้องข้าวต้มเอ่ย คุณครูนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ คุณครูก็แนะนำให้กินอะไรคะ ให้กินผักและผลไม้ใช่ไหมคะ ทีนั้นแสดงว่าผักและผลไม้มีประโยชน์ไหมคะ มีประโยชน์นะคะ ผักและผลไม้นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เมื่อน้องข้าวต้มกินผักและผลไม้เป็นไงคะ น้องข้าวต้มก็ท้องไม่ผูกใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วทำให้ถ่ายคล่องด้วยใช่ไหมคะ ไม่มีปัญหาเลยเวลาไปถ่ายแล้วจะไม่เจ็บก้นด้วยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆก็ต้องกินผักและผลไม้นะคะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูมายมีอะไรให้เด็กๆดูคะ
วันนี้คุณครูไม้ก็มีผักและก็ผลไม้มาให้เด็กๆดูด้วยนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเด็กๆ อันนี้เดี๋ยวคุณครูมาจะให้คุณครูทิพย์ถือตะกร้าผลไม้นะคะ แล้วก็ คุณครูไม้ก็จะถือตะกร้าผักนะคะ มาดูกันค่ะว่าในส่วนของผลไม้มีอะไรบ้างคะครูทิพย์คะ
ก็จะมีเงาะนะคะ มีมังคุดนะคะ มีผลไม้หลายอย่างเลย มีมะละกอ นะคะ มีแตงโม ลำไย องุ่น น้อยหน่า เยอะแยะไปหมดเลยค่ะเด็กๆ
โอ้ เยอะมากเลยค่ะ ในของครูมาในตะกร้าของครูไม้นะคะ มีผักเยอะแยะเลยอย่างแรกมีพริก มีพริกหยวก แล้วก็มีมะเขือเทศ มีมะนาว มะเขือม่วง เห็ด แล้วก็มีผักกาดขาวค่ะ มีเยอะแยะเลยเห็นไหมคะ ของพวกนี้เป็นของที่มีประโยชน์กับร่างกายเรามากๆนะคะ เด็กๆ เด็กๆต้องทานเยอะๆนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูไมค์ก็จะมีบัตรภาพมาให้เด็กๆชมค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีบัตรภาพอะไรบ้างนะคะ เอ๊ะบัตรภาพแรกนี้เป็นรูปอะไรคะ เด็กๆบอกครูไมค์ได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นเกี่ยวกับผลไม้ เด็กๆเก่งมากค่ะ มีอะไรบ้างนะ แอปเปิ้ล อะไรอีกคะ กล้วย องุ่น สตรอเบอรี่ ส้ม แล้วก็มีเชอร์รี่ ส้มโอด้วยใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ มีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ผลไม้พวกนี้นะคะ ก็ให้ประโยชน์กับร่างกายเรา ให้วิตามิน ให้แร่ธาตุต่างๆนะคะ ทำให้ร่างกายเรามีผิวพรรณที่ดี มีสุขภาพที่ดีค่ะ เอ๊ะภาพนี้มีอะไรบ้างคะเด็กๆ เป็นภาพอะไรนะ เก่งมากค่ะ เป็นภาพผลไม้ต่างๆเลยใช่ไหมคะ มีอะไรบ้างนะ มีเด็กที่รู้จักแครอท ใช่แล้วค่ะ มีอะไรอีกคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ กระเทียม ใช่แล้วค่ะ มีผักเยอะแยะต่างๆ เยอะมากเลยนะคะ ผักพวกนี้นะคะก็ให้สารอาหารกับเรา ให้เรามีร่างกายที่แข็งแรง มีกระดูกที่แข็งแรง มีสุขภาพที่ดีนะคะ เด็กๆต้องทานเยอะๆนะคะ ผักมีประโยชน์มากๆเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราทานผักผลไม้ ทานอาหารให้ครบ เป็นไงคะ เด็กๆในภาพนี้เป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ มีสุขภาพที่ดี ร่าเริงแจ่มใส มีความสุขเห็นไหมคะ เพราะว่ากินผักผลไม้เยอะค่ะ ภาพนี้เป็นยังไงคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นไงคะ โอ้ สวยเลยใช่ไหมคะ ผิวพรรณสดใส เห็นไหมคะว่าถ้าเราทานผักผลไม้ เราจะมีผิวพรรณที่สวย ขาวอมชมพูเลยเห็นไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กๆก็ต้องทานผักเยอะๆนะคะ เอ๊ะพอทานผักแล้ว ทานผลไม้แล้ว ทำให้เราทำไมคะ ในภาพเป็นอะไรคะ ขับถ่ายใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เก่งมากค่ะ เด็กคนนี้ทานผักผลไม้เยอะ ทานอาหารครบ ทำให้เด็กคนนี้ถ่ายง่าย ถ่ายสะดวก ไม่เจ็บก้นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องทานผักเยอะๆนะคะ อุ๊ย ภาพเด็กคนนี้ทำไมคะโอ้ตาหยีเลย ใช่แล้วค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้ขับถ่ายไม่ออก เอ๊ะเป็นเพราะอะไรนะ เก่งมากค่ะ เพราะไม่ทานผัก ทานแต่ขนมขบเคี้ยว ทานของที่ตนเองชอบ ไม่ค่อยทานผักผลไม้เลย ทำให้เด็กคนนี้ เบ่งไม่ออก ทำให้เจ็บก้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ ต้องทานผักผลไม้ค่ะ เอ๊ะ ภาพนี้เป็นยังไงคะเด็กๆ โอ้ย มีพุงป่องเลยใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เด็กคนนี้ทำไมคะ อ้วนใช่ไหมคะ เพราะอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ทานแต่ของหวาน ขนมขบเคี้ยว กินแต่ของที่ไม่มีประโยชน์ ทำให้เด็กคนนี้ทำไมคะ อ้วนเลยใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่อยากมีรูปร่างแบบนี้นะคะ เด็กๆต้องทำไมคะ เก่งค่ะ ทานผักผลไม้ เก่งมากค่ะ
ค่ะ เด็กๆก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่าผักผลไม้นะคะ มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างไรนะคะ เพราะในเรื่องของทำให้ร่างกายเราเนี่ยสดชื่น ผิวพรรณเราดีใช่ไหมคะ แล้วก็การขับถ่ายก็ขับถ่ายได้สะดวกนะคะ เวลาเด็กๆเนี่ยถ่ายอุจจาระเนี่ยเด็กๆก็จะไม่เจ็บก้น เพราะว่าในพวกผักและผลไม้เนี่ยนะคะ จะมีกากใยของอาหาร เด็กๆรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยกากใยอาหารเนี่ยนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยระบบขับถ่ายของเราได้ดีขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆนะคะ ก็ต้องกินผักและผลไม้เป็นประจำนะคะค่ะ และวันนี้ครูทิพย์ก็มีแบบคำศัพท์นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้นะคะ คำแรกนะคะ อ่านว่า vegetable นะคะ เดี๋ยวเด็กๆสะกดตามครูทิพย์นะคะ V E G E T A B L E vegetable ผัก อีกครั้งนะคะ V E G E T A B L E vegetable ผักนะคะ ต่อไปนะคะคำต่อไปอ่านว่า fruit fruit เดี๋ยวเด็กๆสะกดตามนะคะ F R U I T fruit ผลไม้ อีกครั้งนะคะ F R U I T fruit ผลไม้ เด็กๆอยู่ที่บ้านเด็กๆท่องคำศัพท์ด้วยนะคะ ค่ะนอกจากคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะวันนี้ครูทิพย์ก็มีคำศัพท์นะคะเป็นภาษาไทยคือเป็นตัวพยัญชนะผสมสระนะคะซึ่งวันนี้จะเป็นสระไอนะคะอย่างคำแรกนะคะคำว่าขอไข่สระไอ ขอไอไข อีกครั้งนะคะขอไข่สระไอ ขอไอไข ค่ะคำต่อไปค่ะ ตอเต่า สระไอ ตอไอไต อีกครั้งนะคะตอเต่าสระไอตอไอไต คำต่อไปค่ะถอถุง สระไอ ถอไอไถ อีกครั้งนะคะถอถุงสระไอ ถอไอไถ ค่ะคำต่อไปนะคะเป็นปอปาสระไอ ปอไอไป อีกครั้งค่ะปอปา สระไอ ปอไอไป ค่ะคำสุดท้ายนะคะ วอแหวน สระไอ วอไอไว อีกครั้งหนึ่งค่ะ วอแหวนสระไอ วอไอไว ค่ะเด็กๆนะคะอยู่ที่บ้านนะคะเด็กๆต้องฝึกอ่านด้วยนะคะตัวพยัญชนะแล้วก็สระผสมกันเนี่ยเด็กๆก็ต้องฝึกอ่านด้วยนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาบวกเลขกันนะคะ เด็กๆจะเห็นนะคะจะมีภาพผักนะคะอันนี้เป็นภาพผักอันนี้ผักอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะเป็นแครอทนะคะส่วนภาพนี้นะคะ เป็นผักคะน้านะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าวันนี้คุณครูทิพย์นะคะมีแครอทมานะคะกี่หัวนะคะเรามานับกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8นับ8ตอบว่า8ค่ะเวลาเราใส่เลขเราใส่เลข8นะคะค่ะเรามาดูซิเรามีผักคะน้ามากี่ต้น1 2นับ2ตอบว่า2นะคะเวลาใส่ก็ใส่เลข2นะคะก็เป็น8บวก2นะคะทีนี้เรามานับรวมสิคะว่า วันนี้คุณครูทิพย์มีผักทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เรามานับกันนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับ10ตอบว่า10นะคะเพราะฉะนั้น8บวก2เท่ากับ10นั่นเองค่ะนะคะ10มีเลข1กับ0ค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะเยี่ยมเลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นภาพอะไรคะเด็กๆเป็นภาพเกี่ยวกับผลไม้นะคะในฝั่งนี้นะคะในด้านนี้จะเป็นรูปอะไรคะเด็กๆรูปส้มและตรงฝั่งนี้นะคะข้างนี้เป็นรูปอะไรคะ เป็นรูปแอปเปิลนะคะเรามาดูซิว่าวันนี้คุณครูไมค์เอาส้มมากี่ลูกคะดูสิคะ1 2 3ค่ะนับ3ตอบว่า3นะคะใส่เลข3นะคะ เรามานับแอปเปิลนะคะดูซิคุณครูไมค์เอาแอปเปิลมากี่ลูกด้วย1 2 3 4 5 6 7นับ7ตอบว่า7นะคะใส่เลขเราก็ใส่เลข7นะคะก็เป็น3บวก7นะคะทีนี้เรามาดูซิว่าเราจะมีผลไม้ทั้งหมดเลยนะคะกี่ผลนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นับ10ตอบว่า10ค่ะเราก็ใส่เลข10ตรงด้านนี้นะคะก็เป็น3บวก7เท่ากับ10นั่นเองค่ะ ค่ะเลข10มี1กับ0นะคะเด็กๆอยู่บ้านหัดบวกเลขด้วยนะคะค่ะ ค่ะและในช่วงของเสริมประสบการณ์นะคะครูทิพย์ก็ขอจบในเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวไปพบคุณครูไมค์นะคะในช่วงกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูไม้นะคะ เรามาพบกันในกิจกรรมสร้างสรรค์ค่ะ หน่วยสาระการเรียนรู้นะคะ ผักผลไม้ค่ะ เรื่องประโยชน์ของผักผลไม้ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้นะคะ คุณครูไม้ก็มีใบงานมาให้เด็กๆระบายสีกันค่ะ เรามาฟังคำสั่งกันเลยนะคะ ให้นักเรียนระบายสีประโยชน์ของผักผลไม้ให้สวยงามค่ะ อุปกรณ์นะคะมีดังนี้ค่ะ สีไม้ สีเทียนค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ มาระบายใบงานพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ คุณครูไม้ก็จะเริ่มระบายด้วยสีเขียวนะคะ จะมาระบายผัก คะน้ากันเลยค่ะ เด็กๆค่อยๆระบายไปเรื่อยๆนะคะ ระบายอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ผักเราต้องใช้สีอะไรคะ สีเขียวใช่ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ผักก็มีหลายเฉดสีนะคะ มีสีเขียวอ่อน สีเขียวเข้ม เด็กๆค่อยๆระบายนะคะ ระบายไปเรื่อยๆ ใจเย็นๆ ไม่ให้ออกนอกเส้นนะคะ ของครูไม้ก็ระบายใกล้เสร็จแล้วนะคะ ของเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ถ้ายังไม่เสร็จค่อยๆระบายไปนะคะ อย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ค่ะ ใบงานของคุณครูไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใบงานของคุณครูไม้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปใบงานของเด็กๆส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องเราด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูไม้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ